สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของกำเนิด Dragon Ball Heroes ใน part ที่ หก แต่ก่อนอื่นนะครับ แนะนำให้ดู part ที่ หนึ่งถึงห้า ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่าง และสำหรับใน part นี้นะครับ บทสรุปในการปะทะกันระหว่างนักรบแห่งโลกมืด และนักรบพิทักษ์เวลาจะจบลงเช่นไร และเมจิกคาบูล่าจะขอพรสำเร็จหรือไม่ เรื่องราวจะดำเนินต่ออย่างไร มารับฟังกันได้เลยครับ กับเรื่องราวใน part ที่ หก และตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่หน่วยไทม์พาโทและไคโอชินแห่งกาลเวลา ทั้งหมดนั้นได้มาพร้อมกันที่โลกปีศาจมืดแห่งนี้แล้ว เริ่มแล้วสินะ การขอพรที่น่ารังเกียจนั่น เอาละลุยได้เลย นี่ท่านไคโอชิน เบจิต้าได้ตะโกนขึ้น ร่างนั้นของคาคารอตใช้ที่นี่ได้ใช่ไหม ใช้ได้สิ ที่นี่ไม่เกี่ยวกับห้วงเวลาใดๆ นายเองก็อาละวาดได้เลยนะเบจิต้า และตอนนี้เองนะครับเบจิต้าก็ได้ถือกำเนิดใหม่เป็นซุปเปอร์ไซย่าโฟ Limit Break นะครับหรือซุปเปอร์ไซย่าลิงแดงนั่นเอง เมื่อทั้งสองฝ่ายพร้อมกันแล้วนะครับ การต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เหล่าเทพมารทั้งหมดนั้นได้บุกจู่โจมใส่พวกไทม์พาโท เจอกันอีกแล้วใช่นะไทม์พาโท เคียวเกี่ยววิญญาณชลูมนั้นได้เปิดฉากการจู่โจมด้วยเคียวเกี่ยววิญญาณก่อน แต่ทั้งเองก็หลบได้อย่างง่ายดาย ฝั่งของโกหังและโกเทนสองพี่น้องนั้นก็ต้องปะทะกับเทพมารชันชาและเกวี ซึ่งในยกนี้ถือว่าทั้งสองได้เปรียบเลยนะครับ เพราะว่าสามารถจู่โจมได้ก่อน เสียงระเบิดนั้นดังสนั่นต่อเนื่องเลยนะครับ ฝั่งทั้งเองก็ได้จู่โจมชลูมจนร่วงลง ฝั่งเบจิต้าเองซึ่งเพิ่งจะกลายร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าโฟ Limit Break นะครับ ก็อาละวาดอย่างต่อเนื่อง ได้ชิงจู่โจมเข้าไปใส่ดาบูล่าก่อน แต่ดาบูล่าผู้มีร่างกายสุดแข็งแกร่งก็สามารถปัดการโจมตีของเบจิต้าได้อย่างง่ายดาย กลับมาดูคู่ของโกคูกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ปะทะกับชันชา ชันชาได้ใช้ท่าไม้ตายที่ชื่อว่า Trick of Tornado ท่านี้ร้ายกาจมากเลยนะครับ เคยจัดการมาจินบูและสลักในทีเดียวมาแล้วด้วย ไอการจู่โจมนี้มันแย่แล้ว อะไรกันเนี่ย การจู่โจมของชันชานั้นค่อนข้างร้ายกาจเลยนะครับ โดนโกคูเข้าแบบจังๆ เสียงระเบิดจากการจู่โจมของชันชานั้นดังสนั่นไปทั่ว ยังไงบ้างล่ะ แกยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะ โกคูในสภาพลิงแดงนั้นค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่ก็ยังโดนเล่นงานซะยับเยิน มีแค่นี้เองเหรอถามพาโท เสียงดาบูล่านั้นดังขึ้น แย่แล้วพวกเรา ถ้าอยู่แบบนี้แย่แน่ ต้องทำอะไรสักอย่าง นี่ทั้งใช้วิธีการข้ามมิติไปหยุดการขอพรกันก่อนดีกว่า ครับ ได้เลยครับท่านไคโอชิน ไคโอชินนั้นได้เปิดประตูมิติขึ้น เอาละฉันกับทั้งจะไปด้านบน ตรงนี้ฝากโกคูและเปจิต้าจัดการด้วยนะ นี่เบจิต้าถ้าเป็นอย่างนี้แย่แน่เออรู้แล้วนะฟิวชั่นใช่ไหมแต่มันไม่มีจังหวะเลยนี่นะเรื่องจังหวะไว้เป็นหน้าที่ของผมเลยครับและแล้วชาเมลก็ปรากฏตัวขึ้นมา เดี๋ยวผมจะถ่วงเวลาให้สักยี่สิบวินาทีน่าจะพอทำอะไรได้บ้างนะครับอ้าวนั่นมันเจ้าหนูชาเมลนี่นาไงไปอยู่ที่นั่นล่ะ จริงด้วยเหรอเนี่ยที่เจ้านี่กลายเป็นคนทรยศ ยังไงผมก็ต้องพึ่งเพื่อคุณนะครับฝากกำจัดเมจิกคาบาวด้วยตอนนี้ชาเมลนั้นได้ใช้พลังสูงสุดแล้วนะครับได้เปลี่ยนร่างกายเป็นเทพมารเอาละ Fire Storm อะไรกันเนี่ยไอ้ท่านี้มันท่าถนัดของเจ้าชาเมลนี่นะ และในชั่วพริบตานะครับเหล่าเทพมารทั้งหมดนั้นถูกขังอยู่ในเปลวไฟ เอาเลยนะเบจิต้า ฟิว ชั่น และแล้วในที่สุดสุดยอดนักรบก็ถือกำเนิดขึ้นมานะครับโกจิต้าไซยาโฟ Limit Break ทันใดนั้นโกจิต้าก็เข้าปะทะกับดาบูล่าทันทีแบบนี้สิค่อยสะใจหน่อยถามพาโท ท่านไคโอชินของเรานั้นเจอปัญหาซะแล้วเพราะว่าตอนนี้โทวะได้มาฝังเอาไว้อยู่ตรงหน้าไม่ให้ปล่อยไปหาท่านจอมมารได้หรอก ถ้าแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเป็นไปได้ไม่ค่อยจะอยากใช้วิธีนี้เลย และในที่สุดนะครับโคโนอาไคโอชินแห่งกาลเวลาของเราก็ตัดสินใจที่จะเปิดเผยร่างจริงนะครับ ร่างที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งการควบคุมเวลา เอาแล้วนะเวลาคงมีไม่เยอะหรอก นี่เหรอร่างที่แท้จริงของท่านโคโนอา ถ้าอย่างนั้น ผมคงต้องแสดงพลังที่แท้จริงบ้างแล้วละ ในจังหวะที่พูดจบนั้นทั้งก็ระเบิดพลังออกมาและแปลงร่างซุปเปอร์ไซย่าที่เหนือขึ้นไปอีก และร่างนี้คือร่างของซุปเปอร์ไซย่าสามนะครับ ทั้งซีโน่ในร่างของซุปเปอร์ไซย่าสามนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังสุดแข็งแกร่ง ท่านไคโอชินล่วงหน้าไปก่อนได้เลยครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเอง และเมื่อพูดจบนะครับทั้งก็ได้ชักดาบออกมาและทะยานเข้าจู่โจมโทวะทันที ทางด้านโทวะก็พร้อมที่จะโต้กลับถึงแม้เธอจะพลังไม่เต็มร้อยเพราะว่าเพิ่งสู้กับโกคูมาเอาละดาบพาระเบิด ทั้งได้เข้าจู่โจมโทวะแบบเต็มแรงเสียงระเบิดนั้นดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วแต่เป็นเพราะว่าโทวะนั้นพลังไม่เต็มนะครับทำให้เธอนั้นร่วงลง ถึงท่านไคโอชินและทรังจะสามารถผ่านด่านโทวะไปได้แต่การต่อสู้ที่ด้านล่างนั้นก็กำลังดุเดือดไม่แพ้กันฝั่งโกจิต้านั้นได้แสดงพลังสุดยิ่งใหญ่ออกมาจนสามารถจัดการกับดาบูล่าจนร่วงลงไปได้ ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ด้านบนนะครับเหตุการณ์ที่จอมมารนั้นกำลังขอพรต่อเทพเจ้ามังกรอยู่ เอาล่ะเป็นยังไงบ้างล่ะ นี่สินะเทพเจ้ามังกรแห่งความมืดทั้งได้พูดขึ้นมาในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับท่านไคโอชิน ในขณะที่ทั้งนั้นกำลังจะพุ่งทะยานเข้าไปหาเทพเจ้ามังกร ได้ถูกมือของเทพเจ้ามังกรนั้นผลักจนกระเด็นออกมาอย่ามาเกะกะหน้าเจ้าโง่ น้อยแกเป็นเทพมังกรที่ไม่น่ารักเอาซะเลยนะฉันจะเชือดแกทิ้งซะตรงนี้แหละ ทรังเองนั้นได้พุ่งทะยานเข้าไปอีกครั้งฮ่าฮ่า การขอพรนั้นเสร็จสิ้นลงแล้วและในช่วงเวลานั้นเมจิกคาบูล่าก็เกิดลำแสงห่อหุ้มรอบตัว เมื่อพรสำเร็จข้าเองก็ต้องไปก่อนแล้วล่ะดราก้อนบอลแห่งความมืดนะครับตอนนี้ได้แยกกันไปหมดแล้วเอาละในเมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้ก็คงไม่มีทางเลือกแล้ว มิติเวลาเอ๋ยด้วยพลังแห่งข้าไคโอชินแห่งกาลเวลา เวลาทั้งหลายจะถูกหยุดเอาไว้ที่นี่ นี่ทั้ง ฝากดูแลโทคิโทคิด้วยนะ เดี๋ยวท่านไคโอชิน เอาละมิติเวลานิรันดร์จงบังเกิด และตอนนี้นะครับท่านไคโอชินของเราก็ได้ทำการผนึกเมจิกคาบูล่าเอาไว้ในเขาวงกตแห่งกาลเวลา ซึ่งการผนึกนี้จะผนึกร่างกายของตัวเองไปพร้อมๆกันด้วยแสงสว่างวาบนั้นเกิดขึ้นอะไรกันเนี่ย ที่นี่มัน หลังแห่งกาลเวลานี่นะ และตอนนี้นะครับหน่วยไทม์พาโทของเราทั้งหมดนั้นถูกวาร์ปมาที่หลังแห่งกาลเวลาแล้วโธ่เอ้ยท่านไคโอชิน มันเกิดอะไรกันขึ้นข้างบนกันแน่ทั้งตอบมาเดี๋ยวนี้นะ น้อยการต่อสู้ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะเลยนะเฟ้ย ทำไมพวกเราถึงถูกพากลับมาที่หลังแห่งกาลเวลาล่ะ แย่แล้ว มิติเวลาต่างๆมัน กำลังจะหายไป ทั้งเมื่อเห็นเหตุการณ์ผิดปกติจึงรีบวิ่งไปดูคัมภีร์แห่งกาลเวลาและก็พบว่า ช่องว่างหรือมิติเวลาแห่งโลกปีศาจนั้นหายไปทั้งหมดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่โลกปีศาจนั้นหายไปทั้งหมดเลย และเพราะการเสียสละของไควชินแห่งกาลเวลานะครับจึงทำให้หน่วยไทม์พาโทนั้นกลับมาสู่ในรังแห่งกาลเวลาได้อีกครั้ง ขอโทษทีครับท่านโดมิเกล่า ผมไม่สามารถจะแย่งลูกแก้วมาได้เลยไม่เป็นไรหรอกชาเมล พวกเจ้าดูนี่สิ เมจิกคาบูล่านั้นโดนสะกดเอาไว้ที่นั่นแล้วไคโอชินแห่งกาลเวลา เจ้ามันแน่จริงๆเลยนะฮ่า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 เอาละเมื่อไม่มีเมจิกคาบาลแล้วก็ได้เวลาที่กองทัพโดมิเกล่าจะเคลื่อนไหวบ้างแล้ว และภายในเขาวงกตแห่งกาลเวลานั้น ช่วงเวลาได้ถูกหยุดนิ่งเป็นนิรันดร์น้อย เสียท่าจนได้ชินะถามพาโท เหตุการณ์ตัดกันไปที่หลังแห่งกาลเวลา เอาละครับทั้งได้พูดขึ้นมาพอดีผมมีเรื่องจะแจ้งทุกคนนะครับ มีของสิ่งหนึ่งที่ท่านไคโอชินนั้นฝากเอาไว้ ผนึกแห่งกาลเวลานะครับท่านไคโอชินเตรียมไว้จะทำให้ทุกคนกลับสู่ช่วงเวลาของตัวเองนะครับ นี่ ไม่หรอกทั้ง พวกเราคือไทม์พาโทนะ เรายังมีภารกิจที่ไม่สามารถจะไปไหนได้หรอก พวกเราต้องกลับไปช่วยท่านไคโอชินก่อนสิ ฝั่งทั้งเองก็ดีใจมากเลยนะครับที่ทุกคนยังอยู่ช่วยกันที่นี่ ดีเลยครับ งั้นพวกเราต้องหาทางช่วยท่านไคโอชินกลับมาให้ได้ และแล้วเรื่องราวใน part นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ การเสียสละของโคโนอาผนึกจอมมารเอาไว้ในมิติเวลานิรันดร์จะส่งผลอย่างไรต่อเนื้อเรื่องต่อไป และใน part หน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆไปบุกโลกของดราก้อนบอล จี ที ไปวัดกันเลยนะครับว่าโกจิต้าของที่นั่นจะเก่งกว่าของจักรวาลซีโน่ขนาดไหน ขอบคุณเพื่อนๆมากที่รับชมมาจนจบนะครับตอนนี้กำลังเร่งปั่นคลิปกันเลยครับและเหมือนเดิมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากๆเลยครับบ๊ายบาย